อ่าว่าจอยเบิ่งอย่างเห็นน่ะแซ่บบ่
เรากลืนน้ำลายได้
น่ะกระดังหน้าผมน่ะ
เออเออเออให้ใช่
ฮั่น
อันเดียว
ก็ให้มา
โอ้
เปลี่ยน
ยไอ้ชาวไรบ้างโอ้ย
บ่แม่ว่ากินบ่ได้กระดูกว่าซั่น
เมื่อย
ย่ำบ่ได้แม่เลยกินให้เบิ่ง
อันนี้
กินผู้เดียวบาดนี้อ้ายกันแล้ว
ฮะ
เนี่ยคือกระบอกเลย
บาด
จะหูอยู่บ่หายแล้ว
แซ่บเนาะ
น้องลอยเห็นหยังกันนั่นน่ะ
พักนะกิน
โหด
แม่กับลูกกินข้าวน้ำกันมีสีสันแหละพี่น้องเด้อฮะ
แบบนี้ว่าเจ้ากัน แบบนี้ว่าเจ้าน่ะ
บ่
ญาติว่า
เคย
ดึกอีหยังไปนะกัน
บ่เคย
ป้าตกเขี้ยวกินก็ได้อยู่ฮะมันมีผู้อยู่น้ำลูกน้ำเมีย
เอาไปเบิดเด้อได้เกิด
ปุ๊บไปเบิด
ปุ๊บเบิดไปเบิด
แม่นกันไป
โมเมนต์เนี่ยไปแต่ผู้เดียวอยากไปหาเด่นผู้สาวแล้วกันไปผู้เดียวเนาะบ่ยอมให้เมียไป
ไปเป็นครอบครัวเลย
คัน
นำเนาะ
พาลูกพาเมียคันพาลูกพาเมียไปนี่เฮาย่านแต่นี้กับนี่มาอากาศมันเย็นนี่แต่ที่มันเป็นหวัด
อ่าเมียมันผู้ไป
อืม
นะ
พอดีบ่ได้เฮ็ดเวียกเนาะ
อากาศมัน
โน
อากาศมันบ่คือทางนี้เนาะ
โน
แม่นเลยคันมันหนาวทางนี้
หันไปมันแม่นว่าสิไปเดี๋ยวนี้พูนเดือนสามเดือนสี่พูน
เขาบ่อยากเก็บบริษัทอยู่
ไปเห็นหยังนั่นน่ะ
เดือนเดือนเดือนสองเดือน
ไปเฝ้าสวน
นี่แหละเขาเก็บกันอยู่
เออ
เขาเริ่มเก็บเลย
เขาเริ่มเก็บเลยบอก
เขาเริ่มเก็บเริ่มขายเลยเนาะเขาเห็นเขาลงในเฟซในนั่นหลายอยู่
เออ เดือนสี่เดือนห้าเขาสิเก็บอยู่บ่บาดนี้
บ่
มีแต่เขาสิปลูกนั่นแหละเนาะ
เบิดเนาะ
บ่มีแล้ว
มันก็มีเป็นช่วงคือกันเนาะ
ไปเก็บใบมันก็จะ
กันเราสิไปปลูกให้คืออยู่
มีอยู่ว่ารถมาหับเอาแถวนี้คนไปเก็บกาแฟก็มีบ่
ไม่ได้เกินหลังกันนะเมียเราอยู่ปุ๊บ
อืม
เขามาเอา เขาพอไปอยู่นะ
เขาไปอยู่เขาไปบ่ดนดอก
โลละสาม
จากมือมานะ
โลละสามพัน
ประมาณว่าสี่ห้ามื้อก็พอ
โลละสามพันจะขี
ที่หามือจะได้ฮอดมือละล้านพุ่นบ่
ได้ยินมาว่า
มือหนึ่งจะเก็บไปจากโลอ้าว
จังว่าเฮาบ่ทันเคยเก็บมาว่าได้มือละล้านปลายนี่
เว้ยมันแม่นบ่
ว้า
เออเขาว่าบ่ได้เฮาบ่เคยเก็บได้
เฮาก็จะไปน้ำเนาะกำไรมือละล้านปลายเนาะ
คอยกสิยามาหาเจ้าจะไปเก็บกระเพแล้ว
เออ
ร้อย
แม่น
ฉัน
โลอะได้แต่300,000เท่านั้น
น่ะ
คนเก็บบ่
จักสิเก็บแม่นจักสิเก็บได้บ่มื้อละร้อยโล
จะสิเก็บได้บ่มือหนึ่งร้อยโล
มือละร้อยโลติ
บ่ฮอดดอกลอยโล
อ่าอ่ะ
ได้แต่มื้อหนึง50ว่าก็ 20 30โล
เขาเว้า เขาเว้าให้เจ้าปวดจะไปแล้วคะเนี่ยน่ะ
เขายั่วเนาะ
เออ
อ่ามื้อละละ
เจ้าสิไว้ซำไรเนาะ
ใช่แม่เขา
มัน
โอ้เขาว่ามื้อละล้าน
เจ้าเขามาเป่าหู
มันมันบ่ได้คือเกี่ยวเข่าได้เนาะ
ป้าย
นางลอยหิวข้าวอะไร
คน
เก็บหมากน้อยๆฮะ
คนเฮาเขามาเว้าว่าได้มือละล้านหอยไผกายหาวใช่แล้วเฮ้ย
ฮะ เอ้า เราจ๋าบ่เอาก็กินเลย
เอากินเขาจ้ะเอากินอีกเอา
ลงมากินอยู่พี่
เอาพี่น้องเลย
เอากุยมันจะกินเขามาถามเฮา
เอามากินน้ำพีมากินน้ำพีมาเล่ากับอย่างก็ได้เหยชั่วไก่พู
ได้คลิปกินข้าวน้องลอยคลิปหนึงนะ
อืม
กับบ่จ่อยเช้านี่
กินอีกแล้วน้องลอยนะไก่ยังบ่เมิดเด้บ่ได้ยา
มา รถชั่วไก่นะแซ่บอยู่บ่
ต้องไข่ในหมอเบิด
ต้องให้มันเมิด ยังสิอยาก
พอดีกำลังดื้อสำนีโอ้ยเนาะ
ยังยังต้องทำสาม
ยังบ่ดื้อดอก
มันยังได้อันน่ะ
ปี
เปลี่ยนเปลี่ยน
วางไว้ในขี้ดิน
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนส่งให้ลูกมันแสบต้นแสบตัวมันเองนะ
จับงับในขี้ดิน
โอ้ยก็อยากให้เจ้าเห็นลูกข่อย
แล้วก็ผ่าเสือขาดนะมาเสร็จนี่เนี่ย
เสร็จ เพื่อใช้บ้างค่ะปลาสัวไก่พอร้อยจังหิวข้าวอยวดมือแล้วมัน
อะไรเฮาก็มีไก่ตัวหนึ่งนี่หว่า
ไม่ใช่
ซื้อมาเมื่อนั้นดิเมื่อมือแรงก็สิต้มชั่วกินก่อน
มาได้อปลาลากินข้าวเด้อ
ไก่ซื้อมาแต่ฝั่งไทยอะดิ
บ่แล้ว
เออข่อยลืมไปเลย
แต่ทิมไว้ในใส่
ทิมไม่ได้ทิมไม่ได้ตู้คนเลยบอกบอกไก่เป็นตัวก็คิดหาไก่ได้ใช่
โอ้ยอยากนำนางร้อยได้บาท
ไก่
มาเด้อกินข้าวเด้อ
น่ะไก่เหนียว
โอ้ยเชิญ
กลัวปลาลุงมา
เชิญแสบเชิญแสบ
มาเลยกินข้าวแล้วบลู
ปลาลุง
จักรอบแล้วมื้อนี้บนเพ่งจักเถื่ออะไรกินข้าวมื้อนี้
ให้ ให้สัวไก่
ให้ช่วยอ่ะ
หาเถื่อ แม่จะได้จักเถื่อ
ให้ช่วย
หาคือกันอีก
แม่กับลูกต้องเอาให้เลี้ยงก็
บ่ให้ลื่นให้เรือกันนะ
แม่นเอาให้ลื่นให้เรือกัน
ให้มันสม่ำเสมอกันโลด
คันว่ากินหัวปลาแห้งเขาก็ญาติเจ้าญาติโลดต้องไปกินนำกัน
มันก็นี้
เออสีสันน่ากินอยู่มื้อนี้เบิ่งคือมีหมักพริก
ก็นั่นแหละขอยถามว่าไผเห็ด
มีหมักพริกข้าวคั่วแน่
ไผเห็ดลอย ลอยเผ็ดสัวไก่
เห็นตัวน่ะจะไปเล่มกระดูกเก่านะ
บ่ได้ยินบ่ได้ยิน ถามโลด
บ่นางลอย
ถามโลด
ไผเห็ดชัวไก่
คือว่า
นี่ไผเห็ดไผเห็ดกินอัน
คือว่า
นั่นเด้จะพ่อผัวเห็ด
ผัวเฮ็ดให้กิน
อืม
ผัวเห็ดน่ะสิน่ากินกว่าเมียเห็ด
แซ่บบ่
แซ่บอยู่บ่ผัวเฮ็ดน่ะผัวเฮ็ดกับเจ้าของเฮ็ดตัวใดแซ่บไปแซ่บกว่ากัน
คือการมัน
เออคือกัน
คือกันเบิด
โอ้ยมันต้องมีผู้แซ่บกว่าแหละเนาะเจ้าของเฮ็ดแซ่บกว่าบ่หรือผัวเฮ็ดแซ่บกว่า
มื้อนี้คือฝ่ายผูกแขนลายแล้วลืมเบิ่งฝ่ายแขน
จะต้องสลาดได้นางลอยคันว่าโอ้ยผัวผัวข่อยเฮ็ดแซ่บเลยจักให้ผัวเฮ็ดให้กินตลอดบาดนี่ข่อยเฮ็ดกินบ่แซ่บจักก็ว่าไปได้ติ
เออ เดี๋ยวพ่อเจ้าสลาดซะเนาะ
คิดบ่ได้อีหลีนางลอยนี่
อันนี้ตัวเมีย
เออเจ้าก็บอกผัวว่าโอ้ยข่อยเฮ็ดกินบ่แซ่บเอ้ยเฮ็ดให้ข่อยกินแหน่เจ้าผู้เฮ็ดแซ่บนี่
คอยจะกินปลามันมามันมา
อยากกินปลาอีกแล้ว
มันมาลง
อย่ากินปลาหยังอะนะ
ปลากันเลย
ปลากินแล้วอย่ากินปลากลางหลายนะ
ปลา ลุงคอยเชียน
เราจะกินตาลูกบอยนั่น
ปลากินแล้ว
เออ
กลางหลายๆซะ
มันหนาวดิ
เราให้ผัวเราลงไปตึกผัวเราบ่ลง
กลางหลายๆนางลอย
ผัวมันยัง
โอ้ยบ่มีหมอกเคยสิลงบ่
มันจะแซ่บเพียงเด้ กินกันยังยากซะ
ถ้ามีหมอกเออมีลงได้อยู่
อยากบ่อยากปลากินเละให้ผูกแขนให้นะ
เออคอย
อืม
เอื้อคนใดอีก เอื้อยจักคน
พันเท่าไหร่
มีแต่พรวิไลนะผูกนะ
แม่
ผูกผู้เดียวมันคือหลายเส้นแท้
ลายเซ็น
ก็แสดงว่าแพงแห้งนี้เอื้อยคนนี้เนาะแพงน้องสาวผู้นี้แห้งขนาดเลย ฟาดผู้เดียวนี่สิเข้า10เส้นเลยได้หั่นน่ะ
คนผู้เดียว
บอกไม่ออก
เบื้องนี้สามเบื้องนั้นสาม
ถ้าพ่อแล้วเราแพงเฮเราเราแพงน้องสาวเราแห้ง
แต่ยังมาอยู่นำ
อยากมาอยู่นำ
อืม
คันมาอยู่นำนี่น้องเคยก็สิบ่ค่อยอยู่เฮือนอีกว่าซั่นอยู่เฮือนบ่ติด
สิไปกูมือ
อืม
แม่นว่าน้องลอย
ไปคือมือแล้ว
อยู่เฮือนบ่ติดอีกว่าซั่น
สิแม่นจักบ่ยินบ่เราเว้าอยู่กันมาเลยบ่อยู่เรา
เป็นจังไดไอ้บุญเกิง
ไปคือมือเคยว่า
อ๋อ ดูจิหายดู
อืม
ไอ้บุญเกิงสิบ่อยู่เฮือนเลยบัดนี้
เออลืมถามน้ำหวานน่ะกินเบิดแล้วบ่เฮลบูบอยน่ะ
กินบ่ได้เลย
ยัง
ยังบ่ได้เบิดอยู่
บ่มีผู้กินบ่
ดู
ขออยากให้เจ้าหากินบำรุงเลือด อันนั้นได้ยานะกินอยู่บ่
ยาตัวใด
บ่
ยาไอ้ที่ว่าคุณแม่สามก๊กฝากมาให้บุญเพ็งนะยาบำรุงโลหิตนะ
กินแล้ว
เป็นขวดนะดิ
น่ะ
กินแล้วกินแล้วกินแล้ว
นี่
ช่าง
แบบใด
เร็ว
อะไรน้องเพน
โอ้ยไปทำลุงมาหาลุงขวดหนึ่งให้ดี
อันมันเป็นกล่องฮะดิ
แล้วให้กินอาทิตย์ละครั้งนะดิ
มันเป็น
กบก่อนแม่กบแม่โอ้
กินแล้ว
พอโรตัก
อืมเอาลูกให้ก่อนกินข้าวก่อน
ติ๊ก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 
ผัวก็อยากคือกันบ่จัก
มันกินแล้วบ่
อยาก
อืม
อยากอะไร
เมียถามนั่นมึงกินแล้วบ่ว่าซั่นได้ยินอยู่บ่
บ่อยากไหนๆยังบ่ได้กินข้าวอยู่นาก็ได้
อืม
จิมานั่งกินข้าวนำเมียใส่
มากินนำกันได้แม่เอาลูกนั่งนำ
เอากินมึงดูหาพร้อมหน้าพร้อมตามึงดูเอ้า
เอาคุณก็แล้ว ยอมตัว
เออ
แล้วแล้วบัดนี้
อะไรฝนตกมาอีกเลย
อืมมันสินำอีกบ่
นั่งกินได้ไหมเกิ้ง
มันสินำ
ป้าเนี่ยว่าพายุเข้าแต่วันที่23มา26
อ้อ
มันสิเข้าใหม่อีกได้
มันมาฟาดนะวันที่ 28 29
เว้ยบ่แล้วจักเทื่ออีกเข้าอายคนนะ
มันสิมามันทีได้อีกแห่งลูกอันนี้แห่งเป็นตาใหญ่
น้าบ่าวก็บอกว่าให้ไปเกี่ยวเขาอีก
โอ้ย
เนี่ยไปเลย
น้าบ่าวซัก
เนี่ย
เออ
ต้องฟังมึงก่อนให้มันแดดอะไรกันเด็กโอ้ย
เรื่องในการเราเพื่อฉลองสองตัวเอง
อืม
พอแห้งในสียอขึ้นยอลงจะน้อยกินข้าวอันนั้นไม่ได้อันนะอะไร
ฮะ
อันนั้นกินข้าวหนาวไม่ได้
อะไรอะไร
ปีนี้ผู้ได้กับเด็ก
จะเมื่อยอยู่บ่ไปเกี่ยวข้าวนะเมื่อยอยู่บ่
ฮะ
เมื่อยอยู่คันว่าเมื่อยก็เปลี่ยนลูกกับเมียไปแทนเจ้าก็เอาบุญมีอยู่เฮือนเปลี่ยนเมียไป
เอามา เปลี่ยนเมียไปแต่ว่า
บ่
แม่นบ่นางลอย
เอาเด็กน้อยแห้งเมื่อยก็หันเกี่ยวเขาเว่าซื่อ
ลอยจะสิไปบ่เปลี่ยนผัวเจ้าจังมื้อ
ไปบ่
เกี่ยวข้าวน่ะไปอยู่บ่
ไปเกี่ยวบ่มื้ออื่นบ่ฮะ
มากินนะไหม
เอารู้แล้ว
เจ้าก็ไปกับบุญเพ็งนี่ให้
ยาได้บ่
บุญมีอยู่กับพ่อ
นี่ที่ไหน
เอากินรู้แล้ว
ไปบ่
ทั้งเขาถามมันไปอยู่บ่เขาตอบเขาไว้
อืม
ไปอยู่บ่
เขาจะเอาลูกเขาอืม
บ่เข้าใจไปเช้าลูกค่อย
คือว่าแล้วนมมาอยู่น้ำนางลอยเนาะ
อืม
อืมเวลาลูกหิวนมมาแมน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 
มันหาย
เอา
อ่าลืมคิดพี่น้องเลยนี่
อีกแล้ว
ไปบ่ได้
อืมไปบ่ได้กันไปมันก็ต้องเอาลูกไปนำนี่เบิ่งดูนี่นางเงานอนงกอยู่นี่นี่เบิ่งแต่หึงเลยได้นี่พี่น้องเอ้ย
นี่ FC อยากให้เห็นอันนี้
เบิ่งแล้วบ่หัวอาหารมาน่ะ
เบิดแต่หึง
เบิ่งแล้วโอ้ยนี่น่ะตอนบางใหญ่นี่ให้มันกินน้ำหน่อยกว่าเฮ้ย
เบิดแล้วเลย
มันกินน้ำลายน้ำเด้อ
ยัง
อาหารมานะ
ไม่เออ
แล้ว
เบิดแต่หึง
เนอะ
น้องมานั่งลอยก็มีสิมีหนังขึ้น
อืม
ไผว่ามาเม่นอยู่
มาเนาะ
FC เพิ่นได้ว่าแต่หึงแล้วบอกอันที่ว่าเพิ่นว่ามาเม่นแล้วสิฝากอาหารมากับของกินคน
เอาแล้วญาติกระดูกกันบาดนี่
อืม
เฮ
ฮะ
้
ฮะ
ยเกิดอิหยังขึ้น
ไง
บ่าวจ่อย
โตอันโต
สองแม่ลูกญาติตีนไก่
ลูกญาติแม่ญาติ
ตามมาตามโอ้ย
สองแม่ลูกญาติตีนไก่กันบาดนี่
กระดูก ขา
ให้ลูกเชื้อ
ให้ลูก
มันแหละ
น้องลอย
ร้อยให้ลูก
เออ
ร้อยให้ลูกกิน
ให้ลูก
ป้าตัวไอ้เกิ่งเมียเจ้าให้ลูกแหกปอนเขาปาก
กูอยากกินกระดูกดิ
ไปขากินตัวใหม่เด้อให้ลูก
นัก นัก
อ่างับแล้วลูกก็ได้
อืม
แม่นยังซีนก็มีคือมาพากันแหนหยาดกันแท้
แต่ก็เมาแบบ
ลูกก็อยากกินกระดูกแม่ก็อยากกินกระดูกคันพอมาอยู่น้ำในกระยันอยู่
บ่แบบ แบบว่า
ไม่งานปานนั้นเนาะ
แม่กินลูกก็จะกินแต่ลูกกินอะไรแม่ก็จะกินแนวนั้นสองคนนี่นะ
อืม แซ่บบ่บุญเพ็งโอ้ยเนาะ
เฉพาะแล้วอยากซีนมันไว้ให้แต่ผัว
บุญเพ็งให้บาจอยชิมมันด้วย <laughs> น้ำนัวเต็มอยู่เนี่ยบุญเพ็งว้า
ไอ้เบาจอยชี้มึงด้วยว่าลูก
เออเอออ่าบาจอยเบิ่งอย่างเห็นน่ะแซ่บบ่
เราขึ้นน้ำลายได้
น่ะ น่ะกระดาษน่ะผมน่ะน่ะ
เออเออเออให้ใช่
ฮั่น
อันเดียวเปลี่ยน
ให้มันก่อน
ว้ายไอ้ชาลายบ้างโอ้ย
บ่แม่ว่ากินบ่ได้กระดูกว่าซั่น
ตาตาน่ะ ปัวกับว่า
มันไง
ย่ำบ่ได้แม่เลยกินให้เบิ่ง
อันนี้
กินผู้เดียวบัดนี้อ้ายกัน
ฮะ
อย่าที่กระบอกเลย
แล้วบาด
จะหูอยู่บ่หายแล้วบ่
น้องลอยเห็นหยังกันนั่นน่ะ
พักนะกินแม่กับลูกกินข้าวน้ำกันมีสีสันแบบหนึ่งเด้อฮะ
โหด แบบนี้ว่าเจ้ากัน แบบนี้ว่าเจ้าน่ะ
บ่
ยันว่า
เคย
เรื่องอีหยังไปนะกัน
บ่เคย
ป้าดตกเขี้ยวกินขนาดนั้นเลยติไรไม่เหลือเลยบ่
กินแบบบ่เสียของเลยเนาะระวังมันอันนั้นเด้อปักใส่
อืม
วาย ว่าไงดิ
บ่จักขวบจักขะมันเพ่ง
ให้แม่วันนี้น้องเพลง
เพ่งให้แม่กินน้ำเด้อเจ้าอย่ากิโลเด้อ
ให้แม่ตัวนั้นน่ะ
กินนำกัน
กินน้ำกันเด้อเป็นเพ่งเด้อ
แพงแม่ดิแม่ก็แพงลูก
ให้ลูกอีกน้องเลย
กินน้อยป้าลุงเพิ่นบ่ฝากขนมไม่กินได้
อันนี้แบ่งนะได้แบ่งนะแบ่งนะ
เอาเอาเข่าว เอาข้าวถ้วยคือเก่าเพิ่นเพ่ง
ใส่ถ้วยใส่ถ้วย
เอาใส่ถ้วย อยากกิน อยากกินแต่ของกินเด้อ
อันนี้เอาใส่ถ้วยใส่ถ้วยอย่าถิ่มใส่กันตัวกินกับบ่กินจะใส่กัน
ใส่ถ้วยได้เฮ็ดได้ไหม
เอาใส่ถ้วยไว้
โอ้ยงานนี้มีดราม่าแน่นอนเลยพี่น้องเลย
เออ
เดี๋ยวมาลงน้องลอยแน่
พูดนะปุดปัดปุดปัดเดี๋ยว
สิมาดาอันตอนนั้นญาติกันนั่นแหละมันได้ต้นนะทุก
ๆน้องลอยญาติกระดูกทำไมเนี่ย
เกิดศึกแย่งสิ่ง
กระดูก
กระดูกไก่
เกิดศึกแย่งสิกระดูกไก่ได้น้องลอย แม่นว่าน้องบุญเพ็งคันแม่ยาลูกก็ยาแล้วเนี่ยนะคันลูกยาแม่ก็ต้องยา
อื
เสียงไว้เอื้อมนะ
ม
นี่เด้แม่
คนเลี้ยวหาหนึ่งว่าแม่ลูก
มื้อแรงสิกินข้าวอีกบ่นี่ กินอยู่บ่มื้อแลง
บ่
กินจนเอื้อม
อย่าไปว่านะว่าบ่กิน
จนสิคืนทางเก่า คันมีแนวกินก็กิน แม่นบ่ลอย
มีน่ะกินนะยา
อ่า เดี๋ยวมือใหม่ก็สิซื้อหอยมาอันให้ตก
ขอว่าไก่ตัวนั้นน่ะบ่วิดเลยนะ
อยากอยู่บ่ กินอยู่หอยนะกินอยู่หอยเชอรี่นะ
กินอยู่
ป้าก็เขาได้แต่หอยเรือหลานเลย
คอยคู่แอวตอนนั้น
ฮะ
หอยเรือ
อยู่ไส
หอยเดือใส่หอยเดือ
อย่างน้องล่ะ
โอ้หอยเดือแพงเด้อ
เพลงบ่
แพงได้หอยเดือน
หมายถึง
บ่ต้องถามถึงมันนักอะนะ ราคาบ่ต้องห่วง
มันของมันอึดดิ
อืม
แพง
ทิมทิมเบิดเพลงทิมทิม
กิน โอ้ย
ไปบอกโลดเสียของ
ทิ่มจั่งใด
อ่ะปอด
ข้าวน่ะยังบ่ลงกินที่กับ
อือฮึ
ให้แม่บัดนี้
โอ้โห
เน้นกลับนะเดี๋ยวนี้
แถวนี้ได้ได้บ่ลาว
ฮะ
หอยเรือแถวนี้ได้ได้
หอยทะเล
หอยเดือบ่
อืม
หอยทะเล
ไปหามาให้หน่อยเด้อ
ใหญ่ๆเลยตลอด
โอ้ยยันบ่ได้ดอก
ฮะดิโอ้ย
ยันได้ช่องชามโตช่องสามน้อย
กระโปฮะ
บ่ก็นี่ว่าได้แบบนี้เรียนบ่ได้อีกแล้ว
หอยเดือกับหอยขมมันเดียวกันบ่
กระปู
ว่าหอยเรือมันแสบคือขี้โค
แม่นบ่บ่หอยเดือมันเป็นอะไรมันคือหอย
ให้รู้จักหอย
มันก็อยู่น้ำโพน
ขมนะ
เรือบ่
น้ำหยังเนี่ย
ในมันอยู่ในโฟนในโกใน
เอาอยู่ในโพนมันเป็นหอยขมติที่อยู่ในนาเลยเขามาขายนะ
อืม
เอาคนละว่าหอยขม
ยามนี้ก็บ่มักเมื่อวานนี้แหละเขาเห็นเขาจีเมื่อวานนี้สามโตมีแต่โตหมดคำนี้ไง
อืม
อ
สามหน่วยื
ม
เขาจะต้มเหรอ
บ่
ลอย
ว้า
ลอยกินจนติดใจอยู่เคยกินเลยลอยหอยเดือนะ
โอ้ยเราบ่กินเนาะ
หอยเรือ
แม่นย่านบ่
อืม
คนบ่เคยกินก็ย้านอยู่
คอยหันกินหันยาจิบท้อง
อืม โอ้โหยเนี่ยมันเสียประหยัดเจ็บท้อง
อ้าวเจ้าบ่เชื่อคอย
ของของมันแพง
ผู้ลางคนมันเป็นได้บ่าวลาวเขาว่าเป็นนั่นทองกระบูนหาหน้าไปกินหอยเรือหาเป็นทองกระบูน
กูบ่ถือบ่
เออผู้บ่ถือนะ
ให้แม่วันนี้ให้แม่
แล้วจนไปซักคอยฮะ
เป็นจั่งใดอย่าเลย
ซักไปซักใส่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 มือช้ำ
ป้าเล็บนะบุญเพ่งตัดนะเด้อเล็บนะเด้อ
อืม
แม่บอกว่าให้จงให้มันยาวแม่นบ่ฮะแม่
แม่นจะบ่
ไม่ว่า
บอก
นางลอยนะ
หมอเด้อ
อ้าวลูกเจ้าเว้าว่าเว้นนี่เจ้าก็ยังเว้า
มามา
นั่นมาวันนี้บอกเลย
ตายแล้ว
เออ
ให้จงนะได้มึงดูเล็บมันดำฮะ
ไผบอกเจ้าให้ไว้นะ
ไม่
ฮั่นดิโอ้ย
เออว้าวเร็วเบิ่ง
ข่อยบ่ได้ว่า
บอกให้ตัดอยู่แต่กินนี่ยังว่าว่า
แซ่บ
บ่สัวไก่มันก็ไปแต่แสะได้เมื่อสิสัวกินก็เห็นนางลอย <laughs> สัวไก่เหนียวมันสิแสบอยู่บ่
แซ่บ
แซ่บคือกันนั่นแหละ
แซ่บอยู่นี่ก็ไก่เหนียวคือกันขนาดเนี้ยมันยามมันแซ่บนะ
ไก่พันธุ์ไก่เหนียว
แต่มันบ่แซ่บมันบ่แซ่บ
ไก่ไทยเด้
อืม
ซื้อมาแต่ไทย
โอ้ย
กินไก่ไทยเฉยโอ้ย
ไผเด้สิยกถ้วยเสิร์ฟเนาะ
ไผสิยก
แม่หรือลูกบัดนี้
อ่า
อ้าวไผคือสะปลาเก่งแท้นางร้อยนี่สะน้ำเก่งดี
เออ ยันบ่แพ้น้องบุญเพ็งอยู่หยกบัดนี้
ตักน้ำเก่งดีนางร้อยนี่อันเด้
บ่วงกะบ่วงกะคนละคนละอันมันสิบ่แซ่บได้พี่น้องเอ้ย
อืม
อันดี
อันนี้อันนี้
มันบ่เป็น
หัวจะจมไปชั้นกันไหน
หยอกลูก
ว้าวเอี้ยวกูเดียวดีนะ
ไอ้เกิ้งจะว่าอย่างนั้นนะ
เอาหยอกลูกนะก็สำเนียงหนาวเขาหนาวเขาหนาว
อุ้ยสามตัวผู้มานี่ก็ดิ
มันมาหา
ก่อนนะคะเล่มบัวไทย
บ่ได้เกลือมันจะเถื่อเลยสามคาบเลยกินข้าวแล้วเนี่ยบ่เห็นละหมาจะเถื่อ
เบิ่งหาเจ้าเริ่มสิหุ่นดีเลยนะ
มีแต่ว่าเกลืออยู่เรื่อยเพราะ
อืม
เริ่มสิหุ่นดีเลยนะ
ถามยามใดว่าข่อยเกลือแล้ว
โอ้ยรับแล้วเดี๋ยว
เบิดเบิดจักสอบเลยเขานะ
ให้ป้าให้ป้าจักถ้วยมื้อน่ะนะ
อันแกะบ่ อืม
เต็มโคก
บ่นั่งลอย
เต็มคู่
แม่
ให้คู่หนึ่ง
อืม
โคน้อง
โอ้
อยู่ได้ลายมือที่เนาะบัดนี้เนาะ
สบายดีก่อนอย่าบิดขี้
สบายดีได้ไหมปลาลุงนะ
สบายดีป้าลุง
กินข้าวแล้วสบายดี
กิน
ฮะ
เอาเยอะ
ข้าวอิ่มแล้วว่ะสิ
ไปกินน้ำคักอะไรนะลอยกับลูก
กินข้าวอิ่มแล้วป้าลุงเอ้ยว่าสิเจ้าว่ากินเบิดแล้วบ่จักผัวไปสอบเมืองหมออยู่บ่มีของกินอยู่บาดนี้
ปานว่าคู่แฝดแล้วนะ
หมดแล้ว
เรียบร้อยคอยเงี่ยงไงแล้วนะ
ยังอยู่บ่
หมดหมดวันอะไร
ยังเดียว
เอ้ยไอ้เกิ่งเห็ดกินนะแล้วเห็ดเห็ดกินเป็นกว่าเมียนะใส่ผักใส่นะใส่ผักสอกผักเสริมผักกันผักคงผักขัว
เบิด
ไปไปลูก
แซ่บดี
อืมสวัสดีปลาลุง
ปะพาไป
แซ่บนัว
มาเด้
พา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 
ลูกเอื้อนบัด อืม
พอ
พอแล้ว
คู่แฝดได้นี่นะมันเป็นแม่กับลูกได้เจ้าเอ้ย
ลูกว่าพอแล้วลูกว่า
We don't we don't
ดึงคอดึงคอออกก็บ่ออก
โอ้โหยกถ้วย
เจ็บแล้ว
ยกถ้วย อ่ะ เอาคักๆยกถ้วยบัดอ่ะเจ้ยตัก
กู
บุญเพ็งบุญเพ็งอย่าเฮ็ดแม่ลูกอย่าเฮ็ดแม่
ในกระเต่าก็บ่เหลือ
ให้แม่กินบุญเพ็งปาดตัวน้ำเหลือน้ำเพียน้ำกระตุกกระบ่เหลือบาด
ห่วยโหดปานก็โหดปานนั่นน้องหรอโหดโพ
เป็นสีหัวบ่เห็นนางบ่เห็นลอยกินแต่หึงเลยมากินบ่ได้
เอ้า
สงสัยมันแสบแห้งนะ
ปาดตัวจนได้ขวดกระตุกใส่ผู้
บ่
กระโตกมันสิชอดมันแหละ
ร้อย บ่ยกถ้วยอีกวะเนาะ
ยกกระโตกแล้วแหละปั่น
ยกมายังเบิดตัวเอง
ยกเอาน้ำมันได้เลยให้มันกิน
แล้วใช้รอบแรกนะประเทศทีมอะไรคือไหวหลังคาพู
ยกถ้วยแล้วจะเสือก็โดดจักหน่อย
เฮ้
อันเด
แซ่บยกถ้วย
เอ้ยพี่น้องเว้ยแต่แม่นว่ากินแซ่บกินนัว
กิน สมใจดีเนาะกิน
มันก็บ่เสียของ
กินทมลงคือเก่า
มันก็บ่เสียของแล้วแบบนี้
กินนี่ ก็จะหัวอยู่แล้ว
กิน ไปสิเพราะว่าจอยโอยากก็มากินเนาะ
กินหยังก็พอให้กินในคะแนนนี่บ่เสียของแล้วแบบนี้ร้อยเลย
กินแบบนั้นเนาะพอซื้อไปกินอยู่ได้
อืม
แต่ว่ากินแบบว่าบ่ถิ่มบ่เอานั่นเด้
แม้แต่กระดูกมันก็ยังฉีกเก็บได้นะกินมื้อกินตอนไหน
กระดูกกระดูกมันก็ยามกินเบิด
ร้อยอยากกินหยังมื้อหน้าบ่าวลาวสิซื้อเข้ามาให้บ่ไหมอยากกินหยัง
อยากกินห้อยป่ะ
อยากกินหอยเอ้า
เดี๋ยวสิซื้อมาให้กินดอกหอยนะ
ก็ได้ว่าได้ว่าอยากปลาคอใหญ่บ่แม่นบ่ปลาคอใหญ่บ่อยากแหล้วอยากแต่ปลาคอให้ถึงน่ะบ่
เบื่อแล้วนะ
บ่เลย
เดี๋ยวไปซื้อ
หมอบริยอบ
เออ
บริบริยาน
บ่อยากอีกอันนั้นก็ดี
สิซื้อหอยมาให้ก้อย
อืม
ปินกิน
อยากกินแต่หอยเนาะ
ก้อยกินบ่
โดย
เอออ่ะสบายดีนังไร
สบายดี
สบายดีเอฟซีสบาย
เด้อเด้อเด้อสบายดีบ่าวลาวสิเมื่ออะไรเด้อบัดนี้เด้อ
อ่า
โดย
โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องทางน้องลอยเพิ่นก็กินคักกินแหน่ได้พี่น้องแล้ว กินชมใจอยากเอ้ยพี่น้องเอ้ยกินแบบนี้น่าสิซื้อให้กิน เนาะโอเค พี่น้องเอ้ยคลิปนี้ก็สิบ่มีหยังหลายถ้าว่าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC สวัสดีและสบายดีดี